ครูทะเลาะกับแฟนเก่าปุ๊บเนี่ยโอ้โหปาของเพราะว่ามันพูดแล้วมันไม่ฟังสักทีกระทืบเท้าครูก็ทำมาแล้วถามว่าเขาอยากฟังครูเพิ่มเหรอผู้ชายคะถ้ามีผู้หญิงแบบกระทืบเท้าใส่ตรงหน้าเนี่ยอยากอยู่หรืออยากหนีคะตอบดังๆให้ชนีได้เข้าใจหน่อยอยากหนีถูกไหมลูกฉะนั้นนี่คือการแก้ปัญหาโดยการสร้างปัญหาเพราะอะไรเพราะเราคิดว่าคนที่ทำให้เราโกรธมึงต้องเปลี่ยนให้ถูกสันดานกูปัญหามันอยู่ตรงนี้ทีนี้เรามาดูว่าอีสันดานของเรามันมายังไงสมมตินี่คือมนุษย์หนึ่งคน มนุษย์เรามีตา มีหูมีจมูกมีลิ้น แล้วก็มีกายมีใจตาเอาไว้เห็นภาพใช่ไหมคะตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้อะไรคะกลิ่นลิ้นได้รับอะไรรสกายได้รับอะไรสัมผัสหัวใจรับอะไรอารมณ์ทั้งหมดความรู้สึกความทรงจำทุกอย่างที่เป็นนามธรรมพอมันเกิดการกระทบปุ๊บเราจะเกิดความรู้สึกพระพุทธเจ้าท่านแบ่งใหญ่ๆว่าสุขทุกข์เฉยๆไอ้เศร้าเนี่ยอยู่ในสุขหรือทุกข์ทุกข์ใช่ไหมคะโกรธอยู่ในโหมดของสุขหรือทุกข์ทุกข์ใช่ไหมคะอารมณ์ของเรามันจะมีอยู่สามอันสุขทุกข์เฉยๆคือมันไม่สุขไม่ทุกข์อ่ะมันกลางๆสมมติว่าวันนี้มีคนมาด่าเราหรือแฟนทำให้เราไม่ได้ดั่งใจด้วยคำพูดหูได้ยินแล้วเขาเจออยู่ตรงหน้าตาก็เห็นด้วยชักหน้าหน้าตึงมันเกิดเป็นความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบไม่ชอบโอ้โหชัดเจนมากนะคะความทุกข์มันเกิดแล้วพอมันเกิดความทุกข์มันจะเกิดเป็นความรู้สึกแล้วว่าเรารู้สึกชอบหรือไม่ชอบหรือเฉยๆเหมือนกันส่วนใหญ่ชอบคิดว่าสุขแล้วคนจะทำไมสุขแล้วชอบหรือไม่ชอบชอบใช่ไหมคะทุกข์ชอบหรือไม่ชอบไม่ชอบใช่ไหมซึ่งมันไม่จริงเสมอไปขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับตัวนี้ค่ะที่เราเรียกว่าสันดานหรือถ้าภาษาธรรมเขาเรียกว่าอาสวะถ้าเป็นภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า personality trait หรือลักษณะสันดานของคนคนนั้นน่ะ